เรานึ่งข้าวแบบโบราณมากเลยนะครับ วันนี้ นะครับ ทำกะเพราไก่ เลี้ยงนักศึกษา นักเรียน ตั้งแต่ทุกคนเลยนะครับในโรงเรียนวันนี้นะครับ อันนี้กำลังเอาข้าวใส่ในกล่องนะครับ ทั้งหมดนักเรียนก็อยู่ประมาณ ผมรวมทั้งหมดเลยนะครับ ไปง่ายๆคือ 220 นะครับ 220 กล่อง 220 นะครับ ทำรายการสักหน่อยหนึ่ง เอาน้ำส้มด้วยน้ำส้มมาแจกน้องๆหน่อย แซบบอแซบบอ แซบ อร่อยมากไหมลูกอร่อยไหม วันที่ 9 มกราคม 2567 ครับ เราเดินทางมาที่โรงเรียนบ้านนาโพนาจารย์ เราได้พาคณะสงฆ์มาด้วยนะครับ มาทำอาหารเลี้ยงน้องๆ ตั้งแต่เด็กอนุบาลเลย จนไปถึงนักเรียนชั้นม.3 ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับบุคลากรที่โรงเรียนด้วย รวมทั้งหมดแล้วนะครับประมาณ 220 นะครับ 220 คนนะครับ แล้วก็ได้ร่วมแรงร่วมใจจากคณะพี่น้องจากชาวพิษณุโลกด้วย คุณแม่ชีจากจังหวัดศรีสะเกษครับ คุณเมย์ จากสวีเดน พร้อมกับพี่น้องบ้านเรา ที่ร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นญาติๆกันทั้งหมดเลย เราได้กราบ อาราธนานิมนต์คณะสงฆ์จาก สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมวัดนาหลวงอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก ท่านได้ร่วมมาร่วมขบวนในการแจกอาหารกับน้องๆด้วยนั่นเองนะครับ ครั้งนี้ที่โรงเรียนบ้านนาโพนาจารย์เป็นครั้งแรกเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นครั้งที่หนึ่งอันนี้คุณครูภูมิที่คอยประสานงานระหว่างผอ.ประสานงานนักเรียน แล้วก็ประสานงานในการอำนวยความสะดวกนะครับ คณะสงฆ์ที่ได้ร่วมเดินทางมาครั้งนี้นะครับ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาก็คือปี 2565 เราเดินทางไปแจกนักเรียนและก็ชาวบ้านที่ ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้เราเดินทางมาที่ บ้านนาโพนาจารย์ มาแจก ข้าวเป็นข้าวผัดกะเพราไก่ให้กับน้องๆนักเรียน หลังจากนี้นะครับเราได้ศึกษาเรียนรู้ดูงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่านักศึกษานักเรียนประมาณนี้นะครับ ควรจะจัดประมาณไหน ต่อไปก็จะมี อะไรดีๆเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ ที่จะสนับสนุนน้องๆของเรา ตอนนี้ก็สนับสนุนช่วยทางท่านผอ.ได้ขับเคลื่อนนะครับ ให้โรงเรียนของเรานั้นเข้าที่เข้าทางพัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค ชมภาพบรรยากาศที่ทางคณะเราได้แจกอาหารให้กับน้องๆ แล้วก็ทางคณะสงฆ์ด้วย แล้วก็สุดท้ายเราก็ยังได้รับพรจากคณะสงฆ์ ด้วยเช่นกันนะครับ
บ่ได้ไปหา เพราะว่ายากงานที่ทำบ่ได้ใจดำยังคิดนำตัวน้องคือเก่า บ่ได้เปลี่ยนไป หัวใจอ้ายยังห่วงเจ้า บ่ได้ปล่อยให้เหงา เสาร์อาทิตย์ติดงานโอที ได้แต่โทรหา น้องคงจะไม่ว่ากัน บ่เคยเปลี่ยนผัน สัญญาหากมันคนดี บ่ได้กักมีกิ๊กบ่ได้หลีกสัญญาที่มี ย้อนงานยุ่งอีหลี คนดีอย่าเครียดอายเด้อ โทรหาสุมือเจ้ามาคือน้อยใจเฮ็ดหยัง หยุดงานวันว่างจะเดินทางเพื่อไปพบเจอ อย่ามา สงสัย ว่าอายมีใครแทนเธอ หากมันเสมอ บอกเคยเพลอสิคิดนอกใจ งานยากอีหลี บ่ได้หนีไปมีผู้สาว เสือใจโลดเจ้า อายก็เหงายามเราห่างไกล ยามบ่ยากหลายอายสิฟ้าวไปหาทันใด ให้น้องรอหน่อยได้ไหม ว่างงานวันใด สิไปพ่อนา โทรหาสุมือเจ้ามาคือน้อยใจเฮ็ดหยัง หยุดงานวันว่างจะเดินทางเพื่อไปพบเจอ อย่ามา สงสัย ว่าอายมีใครแทนเธอ หักมันเสมอ บอกเคยเพลอสิคิดนอกใจ งานยากอีหลี บ่ได้หนีไปมีผู้สาว เสือใจโลดเจ้า อายก็เหงายามเราห่างไกล ยามบ่ยากหลายอายสิฟ้าวไปหาทันใด ให้น้องรอหน่อยได้ไหม ว่างานวันใด สิไป พ้อ หน้า
ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปและครั้งต่อไปในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ